ทุกคนนี่กะเพรากะเพราหมูสับที่นี่แล้วไข่ทำไมทอดสวยอย่างนี้เนี่ย อืม
อย่างนี้ไม่กล้ากินหรอก
สวยนั่งดูใช่ไหม สวยนี่เป็นหมูก้อนทุกคน นี่ฮะเมื่อกี้เมนูเราถ่ายไป อี พี ก่อนนี้มาถ่ายอีก อี พี หนึ่งนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อเชอเชิญลอย
เสื้อลอยเสื้อลอย
เซอร์ลอยเนาะ ต้องซอโซ่อืมเซอร์ลอยมันเป็นยังไงฮะเซอร์ลอยเนี่ย
เป็นเนื้อ
อ๋อ
ส่วนไหนของมันอ่ะ
อ๋อโอเค
เราก็ไป
ก็เป็นเนื้อบางส่วนของเขาอะเนาะเออ
เรา ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่สันเสื้อลอยไม่ใช่สัน
อ๋อ อ๋อ
อืม
นี่แกงอ่อมชะมวงทุกคน อืม นะครับอันนี้เป็น
เขาจัดออกมาให้เอง
อันนี้เป็น
จัดมาให้หมดแหละ
น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ทุกคน
แต่ว่ามันมีหลอดกินไม่ได้
น่าทานมาก นี่ครับทุกคน
ก๋วยเตี๋ยวหมูไข่อาเปียกเหรอ
อืม
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวนะ
น่าทานทั้งนั้นเลยทุกคน
ถ่ายแล้วเนี่ยอันนี้ถ่ายเนี่ยอันนี้ถ่ายยังครับ
เอาเรากินกะเพราก่อนทุกคนอืม
เอาเอาถ้วยเดียวเลยนี่ ทานเนื้อเปล่าครับ
ผมอะ
อ่า
กินได้แต่ไม่เน้นไม่เน้นเท่าไหร่
ไม่ไม่จะได้เขาทำอีกอันหนึ่งเพราะผมกินไปแล้วเนี่ย
ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเผื่อยังไงเดี๋ยว
เอามาใหม่เออใช่
อืม
เออนะฮะ
เขาจะได้
เนื้อกินได้เนื้อกินได้
เขาไม่งั้นเขาจะรู้ได้ไงว่า
นะฮะ
อร่อยไม่อร่อย
ทุกคน
ทำงานในเยอะ
อืม
ที่ไหนนะ
แล้วก็ เขาทานอ่าคุณทานอังทำก๋วยเตี๋ยว
อืม
ก๋วยเตี๋ยว
อืม
อ่า
อืม
อืมอร่อย อร่อยมาก อืม
หมดหรือยังอ่ะ
อร่อยมาก
ถามว่าหมดหรือยัง
อ่ะป้อนทุกคน
แต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อยังไม่ต้องเอาใหม่ชาม
อืมทุกคนอร่อยมาก
หมูทอดก็ขายดี
อืม ก๋วยเตี๋ยวเรือท่าพระอาทิตย์ทุกคนเปิดทุกวันเลยนะฮะ อืม โชคดีมากเลยมาเจอร้านดีๆแบบนี้อร่อย อืม เมื่อเช้าไงผมเดินมาถ่ายเก็บบรรยากาศเอามาเจอก็เลย เห็นเห็นเบอร์ก็เลยจดเอาไว้ก็เลยโทรมา ต้องมาจัดนะทุกคนอร่อยมาก อืม อันนี้เป็นเนื้อเซอร์ลอยทุกคน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี่คือก๋วยเตี๋ยวเรือท่าพระอาทิตย์ทุกคน
อ่ามีเสื้อลอยด้วย
เนื้อเซอร์ลอย นะฮะ
เนื้อเปื่อยเนื้อสดผมกินไปแล้ว
อ่า ครับ อืม อืมนี่ก็ไม่ต้องปรุงอะสิอร่อยอยู่แล้วนี่
ครับ
แต่บางคน อาจจะใส่เปรี้ยวไปอีกเนาะอืมแต่นี่อร่อยมากเลย
ใคร ใครจะกินเผ็ดกินอะไรก็ว่าไปใส่
อืมใช่ แต่นี่อร่อยเลย
แต่ผมไม่ต้องปรุงแล้ว
อืม ไม่ต้องปรุงใช่
ก๋วยเตี๋ยวเรือจริงๆมันถ้าปรุงแล้วมันจะเสียรส
อืม ใช่ต้องอย่างนี้แหละ
เพราะว่าน้ำเขาปรุงมาแล้วด้วย
ใช่อร่อย อืม อืม อร่อยมาก อ๋อทุกคนดูสิหอมชะอมมากเลยนี่ชะอมปลูกเองหรือเปล่าจ๊ะ <laughs> นี่
ชะอมก็มีบ้างนะมาจากไทรน้อย
ลำไยที่ปลูกเองมันยังไม่น่าเชื่อเหรอครับเหรอครับ
นี่เป็นคนที่เอามา ไปเอามา
นี่เอานี้ก็จากไซน้อยเหมือนกันจะซื้อจะอะไรก็อยู่ในนี้ทำเองปลูกเองก็ปนกันอยู่ในนี้แล้วดีนะปลูกเองอ่ะยิ่งเศรษฐกิจ
ใช่ ใช่ อืม
บางทีมันไม่พอก็ต้องตลาด
ตอนนี้ อ๋อ
บางทีลูกค้าเยอะ
ใช่หอมมากเลยทุกคน หอม